วันนี้แบงค็อกยูไนเต็ด จะลงสนาม เป็นนัดประเดิมครับ เอาครับเกมเริ่มครับ
บอลโค้งมาอ้าวแล้วดรากันได้ยิงครับเอกชัยยกมาได้เอกชัยเลือกมาดรากันบอสตู ดรากันบอสตูวิ่งเข้ามาแล้วซัดโอ้โห
อ้าวเคลียร์กันไม่ขาดแล้วโจโจ้ถึงด้วยโจโจ้เลือกแล้วยิงเลยครับโอ้โห ทางด้านล็อบสันล็อกมาล็อบสันเปิดเข้าในและจิ้มลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับ เอาปกเก้าแถวสองยิงสวนกันไปแล้วโอ้โห
นะครับปกเกล้าให้มาที่ทิซองโดครับทิซองทิซองล็อกขวาเข้าซ้ายทิซองได้ยิงดอกฉลับเอาโอ้โหเป็นประตูเลยครับ
ความเร็วของทางดาวรุ่งอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มได้เอียงแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหกับครั้งแรกของเขาทะลุช่องได้สวยอ่ะครับทางเสาสองโอ้แล้วอดุลอดุลโอ้โห สองศูนย์ เลยครับ